ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Art gaming วันนี้ครับวันนี้เราจะมาจำลองรถไถนาซิ่งนะครับ
ถอยออกไปหน่อย
อ่ะ ตากล้องน้ำมาดิ
แล้วก็โทรกลับบ้าน
นี่คือคลิปแรกของช่องนี้
บอกแม่มารับเย็นน่ะบอส
แน่นอน
บอกแม่มารับเย็นน่ะ
แดดจ้าวะ
เนี่ยครับนี่คือแบบจำลองรถไถนาครับ จะดูเป็นเก่าชิบหายเลยครับจังหวะเนี้ย ลองเล่นหลายรอบแล้วโดนด่าตลอดเลยครับ ผมไม่เปิดหน้าครับเพราะว่ามันขี้อายครับ
แต่กูเคยเห็นหน้ามึง
มา เงี้ยเงี้ยเงี้ย อ่ะทุกคนมามันเล่นกัน เงี้ย เงี้ยเงี้ย
บอกมาเล่นรถอ่ะมันเข็ดดีอ่ะ
ก็ตีบอกว่าเล่นได้แต่ห้ามซ้อนนะ
มันจะพังเล่นบ่อยมันก็พัง ไม่ใช่ของเล่นไง
ขยาย อย่าดูไกลไปดิค่ะ
มองไม่เห็นรถเข็น
ทุกคนมันซิ่งกันมา
ไง
แต่กล้องก็ถือกล้องดีๆครับ
กูมองไม่เห็นเลยหน้าจอมืดชิบหายเลย
ทุกคน มันก็มีแค่นี้ครับ ไปคิดนั่นนู่นมา
เฮ้ยหมาคาบนกมาแดกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เจ๊
หมาคาบนกมาแดก
เฮ้ยสัตว์ใหญ่ใกล้สัตว์
หมาคาบนกมาแดก
ไก่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ไอ
เหี้ย
หมาไม่เอาไก่ยังไงวะ
ก็มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้กับรถไถนาซิ่งครับ แล้วเจอกันไป
อุ้ย